สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2568 จากที่ห่างหายไปโดนเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะบ่ตามบ่ได้ค่ะ ถ้าว่าฝันดีนี่ต้องบ่พลาดเนาะค่ะดนๆเทื่อนี่มักมากเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คุณพ่อว่าฝันดีว่าสันฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
มื้อคืนสดๆร้อนๆเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ มาตามพ่อมนมื้อนี้วันที่ 22 ค่ะท่านผู้ชมช่วงยามมื้อแลงแน่เนาะคุณพ่อเนาะ ฝันแนวใดเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยคุณพ่อ
ฝันว่า <coughs> เขาขับรถปิกอัพมา ขับมาบ้านนะ เอาปลามาให้ว่าซั่น
อืม
ห่วยคือดีแท้อยู่ซื่อก็สิได้ปลา ก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
บ้านนั่น มาเนี่ยมาหน้าบ้านนี่แหละขับรถมาแต่ทาง
อืม ค่ะ
อันไปหยังล่ะ ไปหยัง บ้านน่ะเอาปลามาส่ง เอาปลามาส่งเอา ใส่ปลาว่าซั่น ห่วย หอยอยู่น่ะนะหอยอยู่ก้นรถไปเบิ่งติดล่ะ
อืม
ไปเบิ่ง ห่วย ปลามาให้หอยอยู่ก้นรถว่าซั่น
ค่ะ
สามถุงกระแดง
สามถุง
มีแต่ปลาขาว
อืม
บ้าน ไฟนั่นน่ะอันท้ายมัน แดงคืงอยู่เนาะเหล็กป่ายมันบ่ขาวได้เหล็กป่ายคือแดงคือกัน
โอ้
แดงมับมับมับคือกันกับรถสนามบก
โอ้
อู้ เห็นเด็กเว้ยทางนี้แม่ว่าโอ้ยเบิ่งเลขกูนะ
อืม
เอาปลามาให้ สามถุงกระแดง ก็ได้เอาเลยก็ปลดเอาปลดเอาแม่เป็นยังก็เห็ดแถวนี้วะ ขึ้นในใจ
ค่ะ
เป็นยังนั่นคือสั่งเห็ด
โอ้
เอาปลาให้พันหอยใส่ก้นรถ
อืมรถหยังคุณพ่อ
สามถุงกระแดง
เป็นรถหยัง
รถปิกอัพ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพคันลำ
ค่ะ
ของเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
มา ได้ไปไอ้ปลดเอา ห่วยคือดีแถอยู่ซื่อก็เอาปลามาส่ง
อืม
โอ้ยขอบคุณนะหลายเด้อ
ค่ะ
ก็ได้ อัน ก็ได้ในคิดในใจก็ได้ว่าเบิ่งเด็กถ่ายรถกันนะอะไรว่า
อืม
เอาปลามาส่ง เห็นเต็มตาเลยแรงจึงคืงเลย
โอ้
อันไฟมันหย่อนไฟท้ายไฟท้ายมันแดงแดงมันหย่อน
ค่ะ
มับมับ เด็กมันเห็น เดี่ยนเป็นแถวเลย
โอ้
เด็กถ่ายมัน
เห็นจักโตคุณพ่อ
เห็นสามตัว
สามโต
แดงคืงได้มันแดงคืงได้มับมับขึ้น
อืม
485
485
เด็กสามตัว
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนนะ485
485
นี่นะ485
โอ้
เห็นเต็มตาเลย
เห็นเต็มตามั่นใจเลยแม่นบ่คุณพ่อ
ไว้มันใจคัก
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆค่ะ
ห่วย ฝันเมื่อคืนนี้ บ้านนี้ก็เลยเอาปลาสาบถุงกระแดง เอาปลา
ปลาสามถุงฮู้บ่ว่าถุงแต่ละถุงมันมีจักโต
เดี๋ยวถุงมันโมหูแล้วแต่มันเป็นปลาขาว
แต่ว่าหันหลายบ่คุณพ่อ
มัน โมแมนปลาดุกปลาคอปลาขาว
เต็มถุงบ่
สามถุงกระแดงไม่ได้เกียบเตรียมเกียบเตรียมเนาะสามถุงกระแดงจะสั่งเอาปลาหอยก้น
สามถุงค่ะ
รถมาให้จังซี่ ก็ได้แล้วว่า
ปลาสามถุง
ก็ได้ปลด ก็ได้ไปปลดเอา ปลดเอากับเบิ่งเด็กขายนำเด็กขายรถ
ค่ะ
มันก็ อันรถเพิ่นบ่รับเครื่องเลย รถเพิ่นติดเครื่องไว้
อืม
บาน อันไฟถ่ายมันก็แดงๆแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็แดง เมาๆอยู่นั่น
อืม
บาเด็กมันก็ ถ่ายมันก็เลี่ยนเป็นแถว
โอ้เห็นชัดเจนเลย
485
485เนาะเลขสามตัวแดงจึงครึ่งแม่นบ่คุณพ่อแดงจึงครึ่งเพิ่นว่าแต่ว่า
นี่นะแดงคือตัวแดงมัน
ค่ะ
ตัวขาวมันตัวดำ
ป้ายนี่เป็นป้ายแดงอยู่คุณพ่อ
ป้ายมันเป็นป้ายขอบ อัน ขาวเนี่ยแต่ว่ามันแดง
แต่ว่าตัวเลขหันสีแดง
ตัวเลขมันแดง
ตัวเลขสีแดงเพิ่นอ้าวเพิ่นว่าเพิ่นฝันคักค่ะท่านผู้ชมเลยนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางให้เนาะค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2568คุณพ่อว่า485เนาะค่ะบ้านนี้ปลาเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้แนวทางเพิ่มเติมเนาะค่ะ
485 ปลาสามถุงกระแดง
ปลานี่ถ้าแม่นให้ตีให้คุณพ่อตีปลาเป็นหยัง
ปลาสามถุงมาหนึ่ง มันสิ38พ่อนี่นะ
38 38 83ถ้าตีเอาเนาะ
บอกเลข บอกเลขกระลังนี่
ค่ะ3883เพิ่นว่าค่ะ
นี่ละเลข
ถ้าแม่นให้ตีเนาะค่ะปลานี่จังได้ก็น้ำ8เนาะคุณพ่อ
โอ้ยมันน้ำแปดอยู่แล้วปลา
ค่ะปลาสามถุงเพิ่นว่าค่ะ อ่ะ นอกเหนือจากนั้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะค่ะ ตีเอาแต่ว่าแนวทางคุณพ่อให้เลข3ตัวกับ2ตัวเนาะค่ะในงวดวันที่1พฤศจิกายน2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขุสุขคนค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
นะ บ่เท่านี้ละ
ค่ะขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ
สวัสดีครับ
ในงวดวันที่1พฤศจิกายน2568คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะพ่อมนนี่ฝันคักเพิ่นว่า ในความฝันนี่ฝันว่ามีผู้ชายเพิ่นว่า ขับรถกระบะมาเฮือนเป็นรถกระบะคันสีดำเพิ่นว่า ขับมาแล้วมาจอดอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ แล้วเอิ้นพ่อมนว่ามานี้มานี้เพิ่นว่าเจ้ามานี้เพิ่นว่า พ่อมนก็ได้ถามตอบเนาะค่ะว่า เอิ้นไปหยังว่าซั่นข่อยเอาปลามาให้เจ้าเพิ่นว่าผู้ชายผู้นั้นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาปลามาให้พ่อมนเพิ่นว่า นั่นเพิ่นว่าไปเอาอยู่ท้ายรถนั่นเพิ่นว่าค่ะบอกพ่อมนแนวนั้นเนาะค่ะพ่อมนนี่ก็เลยย่างไปเอาเพิ่นว่าย่างไปแล้ว เห็นปลาสามถุงเพิ่นว่ามีแต่ปลาขาวเพิ่นว่า สามถุงมันเต็มสุถุงเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยปลดเอาเพิ่นว่า ปลดเอาก็เลยสังเกตเบิ่งท้ายรถเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นตีไฟ ฮูงมาบมาบไว้เพิ่นว่าค่ะ ไฟสีแดงฮูงมาบมาบเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งท้ายรถเนาะค่ะพอแนมเบิ่งท้ายรถแล้ว เห็นเลขเพิ่นว่าค่ะ หลังจากถือหิ้วเอาถุงปลาแล้วเนาะค่ะ ตาเสี่ยงไป เห็นเลขทะเบียนรถเพิ่นว่า ป้ายเป็นสีขาวแต่ว่าตัวเลขเป็นสีแดงเพิ่นว่าค่ะ เห็นชัดเจนเต็มสองตาเพิ่นว่า เลขตัวนั้นก็คือ485เพิ่นว่า เห็นคักเห็นแน่เพิ่นว่าค่ะ485โตแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นย้ำว่าโตแดงจึงคืงเลยเพิ่นว่าฝันคักแห้งเพิ่นว่าค่ะ485วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ หลังจากเห็นเลขแล้ว หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า แต่ว่าปลานั่นได้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเอาปลามาเพิ่นว่า อยู่เฮือนเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าเขาเอาปลามาส่งเนาะค่ะ ถือเอาถุงปลาเรียบร้อยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แสดงว่าคุณพ่อได้โชคแล้วเพิ่นว่าค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาก็คือ485เพิ่นว่าวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เลข3โตวที่เห็นแดงจึงคืงอยู่ท้ายรถเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็38นี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าปลา3ถุงตีเป็น3เพิ่นว่าปลาน้ำ8เพิ่นว่าเพิ่นตีให้เป็น38เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกลับนำเพิ่นว่าค่ะ3883เพิ่นว่าค่ะ 67หมู่1เนาะค่ะ67หมู่1เป็นบ้านเลขที่ของพ่อมนเองเนาะค่ะ เติมลงไปให้เนาะค่ะบ้านเลขที่ 67หมู่1เทื่อท่านผู้ชมอยากได้เนาะค่ะ หรือว่าบางท่านเพิ่นอาจจะอยากทราบเนาะค่ะ ว่าบ้านเลขที่เท่าใดเพราะว่าเอาปลามาให้อยู่เฮือนเนาะค่ะบ้านที่ 67หมู่1เนาะค่ะ แนวทางของพ่อมนชัดเจนเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุคน มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ